ได้ศึกษากัน ดังนั้นเราจะสลัดคืนในอารมณ์ความรู้สึกความประพฤติของกายวาจาใจอย่างไร พระศาสดาจึงสอนให้เรารู้จักการหาที่สงัด คือสงัดกาย สงัดวาจา เพื่อเข้าไปถึงความสงัดจิตสงัดใจ เป็นอันดับแรก พร้อมกับการศึกษาในข้อวัดข้อปฏิบัติให้รู้ชัด แล้วนำไปประพฤติปฏิบัติ ด้วยการเดินจงกรมบ้าง ด้วยการนั่งบ้าง สลับกันไปทั้งวันทั้งคืน นี่เป็นคำสอนของพระศาสดา หากว่าเราทั้งหลายมีความใส่ใจกันอยู่อย่างนี้ มันสลัดคืนอารมณ์ที่ติดที่ยึดอยู่ในหัวใจ เราทั้งหลายก็คงจะถึงคำว่าธรรมวินัยกัน ไม่ช้าก็เร็ว ชีวิตแห่งการเป็นนักบวชก็คงไม่ได้เป็นหมัน คงไม่สูญเปล่าจากการที่สละผมบนศีรษะ สละความสุขจากที่นอนอันนุ่ม สละจากอามิสที่ชาวโลกเห็นว่าเป็นของที่น่าขบเคี้ยว ดังนั้นแหละชีวิตของเราทั้งหลาย จึงมีความตรากตรำในการที่กระทำ มีความอดทนต่อฟ้าต่อฝนดินฟ้าอากาศทั้งหลาย แม้ร้อนแม้หนาว ก็ให้อดทนเอา ทั้งนี้เพื่อหวังผลประโยชน์อันยาวไกลข้างหน้า พระศาสดาจึงสอนให้เราเนี่ยรู้จักการมองให้ตรง การมองให้ถูกในทางของนักบวช ที่เราทั้งหลายเข้าใจกันคือคำว่ามรรคก็คือทางแห่งนักบวช ตอนนี้ทางของนักบวชหรือทางแห่งสมณะนั้นเป็นอย่างไร คำว่าทางมีสองอย่าง หนึ่งมรรค สองอริยมรรค มรรคนั้นเป็นธรรมชาติของผู้ปฏิบัติที่ยังไม่ถึง เรียกว่ามรรคธรรมดา แต่ผู้เข้าถึงกระแสธรรมแล้วตั้งแต่พระโสดาบันท่านเรียกว่าอริยมรรค คือเป็นมรรคของพระอริยเจ้า ดังนั้นมรรคจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้อริยมรรคปรากฏขึ้น เมื่ออริยมรรคมีความปรากฏแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คืออริยผล อันเป็นสุขสูงสุด ที่นักบวชทั้งหลายพึงกระทำ ดังนั้นวันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ยหลังจากที่รับประทานอาหารฉันข้าวปลาอาหารของชาวบ้านแล้วเนี่ย ขอให้เราทั้งหลายเนี่ย ได้มีความตรึกความตรองตัวเองว่า เรากระทำอะไร เพื่อเป็นการเดินไปในมรรคก็ดีไปในสู่อริยมรรคก็ตาม ทำอย่างไรข้าวของชาวบ้าน น้ำของชาวบ้าน สิบนิ้วที่เขากราบที่เขาไหว้เรา จะไม่เป็นโทษแก่พวกเรา จะเป็นคุณอเนกอนันต์แก่เขาเหล่านั้น ผู้หวังบุญกุศล จากความประพฤติของเราปฏิบัติของเรา ถ้าหากว่าเรามีสติอย่างนี้ พิจารณาอย่างนี้ เชื่อเหลือเกินว่า ความเกลียดคร้านภายในจิตใจของเรานี่จะอยู่ไม่ได้ แม้ความเหน็ดเหนื่อย แม้ความท้อถอย จะเกิดบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมชาติ ที่ยังมีอยู่ ในคำว่ากิเลสตัณหา แต่ถ้าหากว่าใจของพวกเรา ไม่ทอดทิ้งธุระ ไม่วางธุระ อันพระศาสดาได้มอบหมายไว้ ได้กล่าวสั่งสอนไว้ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นไปด้วยดี แม้เหน็ดเหนื่อยเหนื่อย ก็เป็นธรรมชาติ สิ่งเหล่านั้นจะไม่เป็นอุปสรรคจนท้อถอยถอดถอนตัวเองออกจากข้อวัดข้อปฏิบัติ เนี่ยจึงขอให้ท่านทั้งหลาย ได้พยายามใส่ใจกัน ในหน้าที่ของคำว่า นักบวช ซึ่งบวชมาในพระพุทธศาสนา ดังนั้นช่วงต่อไปนี้ก็จะได้พูดเรื่อง การสลัดคืนอารมณ์ความรู้สึกที่เรียกว่าปฏินิสักขะ ปฏินิสักขะ คือการสลัดคืนอารมณ์ หรือสภาวะการกระทำที่เป็นกรรม แห่งแบบโลกโลก เพื่อเข้าไปสู่ การประพฤติปฏิบัติแบบอริยะ พระอริยเจ้าเหล่านั้นเขาทำอะไร รูปแบบของเขา เขาใช้อะไรเป็นรูปแบบ สิ่งที่พระศาสดาสอนอยู่อย่างสม่ำเสมอก็คือคำว่าอานาปาน คือการพิจารณาลมหายใจเข้าหายใจออก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อเธอกลับจากบิณฑบาตฉันอาหารเรียบร้อยล้างบาตรเก็บแล้ว เธอทั้งหลาย จงใส่ใจในการนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้า กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก ลมเข้ารู้ ลมออกรู้ เข้ายาวรู้ เข้าสั้นรู้ พระศาสดาสอนอย่างนี้ คือเอาลมเป็นที่ตั้ง ทำไมต้องเอาลมเป็นที่ตั้ง เมื่อคืนนี้ได้กล่าวว่า เพราะลมเป็นที่เกิดของชีวิต เป็นที่ดับไปของชีวิต เมื่อบุคคลไม่รู้ชัดในชีวิต บุคคลจะรู้ชัดในธรรมได้อย่างไร เพราะธรรมก็คือคำว่าชีวิต เพราะชีวิตก็คือเป็นบ่อกเกิดแห่งธรรม ฉะนั้นลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย จึงเป็นการเข้าสู่ประตูธรรมะได้ดีที่สุด ลมจึงเป็นสิ่งที่เราพิจารณาได้ง่ายที่สุด เข้าใจได้ง่ายที่สุด เพราะเป็นของคู่อยู่กับชีวิต ดังนั้นเมื่อเราพิจารณาลมอยู่อย่างนี้ เห็นลมเข้ายาวออกยาว เข้าสั้นออกสั้น เข้าเร็วออกเร็ว เข้าช้าออกช้า อย่างไรก็ตามแต่ มีสติเนี่ยจดจ้องเห็นชัดอยู่ในลมอย่างนี้ อย่างนี้สม่ำเสมอ จิตก็จะเกิดการตั้งมั่นขึ้น เราเรียกว่าเป็นการตั้งขึ้นในลักษณะของผู้มีสติ เพราะเราใช้สติเป็นเครื่องกำหนดรู้ เมื่อจิตจับอยู่ที่ลมหายใจอย่างนี้ อย่างนี้สม่ำเสมอเนี่ย การสลัดคืนอารมณ์ความคิดก็เกิดขึ้น โดยธรรมชาติของจิตเนี่ย จะมีความคิดหลักๆอยู่สามหลัก หนึ่ง น้อมนึกคิดไปในกาม สอง น้อมนึกคิดไปในความพยาบาทอาฆาตจองเวร สาม น้อมนึกไปในทางที่เบียดเบียน ซึ่งกันและกันแม้เราแม้เขา อันนี้เป็นหัวข้อใหญ่ ถ้าหากว่าเรามีความสงบณภายใน เราจะเห็นว่าใจของเรานี้เป็นไปเช่นนี้ มักน้อมไปบ่อยๆ นึกไปบ่อยๆ ตรึกไปบ่อยๆ ที่พระศาสดาบัญญัติใช้คำว่า กามวิตก พยาบาทวิตก วิ อหิงสาวิตก เนี่ย พระศาสดาสอนว่าจิตคนมักคุ้นเคยในสิ่งที่ตนเคยดำเนินมา เมื่อเรายังไม่รู้คำว่าธรรม คำว่าวินัย ยังไม่เคยรู้จักคำว่าสลัดคืนในอารมณ์ความรู้สึก จิตเราก็จะตรึกไปอย่างนี้ ตรองไปอย่างนี้ น้อมไปอย่างนี้ นึกไปอย่างนี้ หมุนไป จนกลายเป็นคำว่าโลก โลกะ โลเก โลโก เนี่ยแปลว่าหมุนไป หมุนไปด้วยอำนาจแห่งความพอใจบ้าง ไม่พอใจบ้าง หมุนไปด้วยอำนาจแห่งความกำหนัด หมุนไปด้วยอำนาจแห่งความขัดเคือง หมุนไปด้วยอำนาจแห่งความยินดี หมุนไปด้วยอำนาจของความยินร้าย หมุนไปด้วยความชอบ หมุนไปด้วยความชัง ซึ่งเป็นลักษณะคู่คู่ ฉะนั้นจิตเนี่ย จะเป็นธรรมหรือเป็นโลก ก็ขอให้ดูการหมุนอยู่ตรง กามฉันทะพยาบาทความเบียดเบียน ถ้าหากว่าจิตของเราเนี่ย ยังมีความพอใจ ความใคร่ ความกำหนัด ในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส ในสัมผัส ความนึกน้อมไปในอารมณ์ ไปด้วยอำนาจแห่งความพอใจ ไม่พอใจ ความยินดี ความยินร้าย ความชอบ ความชัง เป็นต้น แสดงว่าจิตของเรายังเป็นจิตที่ถูกประกอบด้วยคำว่าโลก ยังเป็นจิตที่มีโลกเป็นเครื่องประกอบอยู่ ฉะนั้นการดูลมหายใจเข้า รู้ชัดว่าลมเข้าหนึ่งครั้ง รู้ชัดว่าลมออกหนึ่งครั้ง จึงเป็นการสลัดคืน อารมณ์ที่พอใจไม่พอใจ อารมณ์ที่ชอบที่ชัง อารมณ์ที่ยินดี อารมณ์ที่ยินร้าย อารมณ์ที่กำหนัด อารมณ์ที่ขัดเคือง เนี่ย เมื่อเรามองไปสองครั้ง เราก็สลัดคืนไปได้สองครา ท่านมองไปได้กี่ครั้ง เห็นลมหายใจได้กี่ครั้ง นั่นคือการสลัดคืน ความคิดความนึกความตรึกแบบโลกโลกออกไปจากหัวจิตหัวใจ นี่จึงเรียกว่าปฏินิสสัคคะเริ่มเกิดขึ้นกับพวกเรา เมื่อสลัดคืนบ่อยๆ สลัดคืนบ่อยๆ อารมณ์ที่กระจัดกระจายดุจน้ำบ่ามาเต็มทุ่งนา ก็จะเริ่มแคบลง สั้นลง ลัดเข้ามา ก็จะเหลืออารมณ์เล็กลงเล็กลง จนปลายเหลือห้าอารมณ์ คือหนึ่งวิตก สองวิจารอยู่ที่ลมหายใจ สามเกิดความเอิบอิ่มที่เรียกว่าปิติ สี่เกิดการสุขุม เรียกว่าสุข ห้าเกิดอารมณ์อยู่ที่ลมหายใจอย่างเดียว เห็นชัดอย่างเดียว เรียกว่าเอกคตา ปฐมจิตหรือปฐมสมาธิหรือปฐมฌานก็เกิดขึ้น อารมณ์จะวิ่งอยู่อย่างนี้ในลักษณะห้า ถามว่าอารมณ์เช่นนี้สงบแล้วหรือยัง ตอบว่ายังไม่สงบ จึงเป็นอารมณ์ที่ยังไม่สงบนิ่ง แต่เป็นสงบเป็นพักๆตามชั่วขณะของลมหายใจ จึงเรียกว่าคณิกะแห่งความสงบก็ได้ หรือใครจะเรียกว่าคณิกะสมาธิก็แล้วแต่ แต่อารมณ์ห้าลักษณะอย่างนี้เพียงพอไหมที่จะสลัดคืนอารมณ์แห่งความกำหนัดขัดเคืองทั้งหมดอยู่ในจิตในใจ ผู้ปฏิบัติแล้วชำระแล้วสำแรกดูแล้วสำรวจเรียบร้อยแล้วบอกว่าไม่พอ ทำยังไง เราก็ต้องเพียรต้องเพ่งต้องพิจ ต้องทำให้มาก ทำให้บ่อยทำให้ต่อเนื่องทำให้เพียงพอ ต่อการที่จะเข้าไปสงบณภายในศึกษาเห็นความสลัดคืนอารมณ์ ที่เป็นภายในทั้งหมด เราก็จึงอาศัยการอาศัยเวลาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงสี่ชั่วโมงหกชั่วโมงแปดชั่วโมง เป็นวันเป็นคืน อันนี้เมื่อมีความเพียรความเพ่งอย่างเนี้ย อารมณ์เราถูกสลัดคืน ด้วยมรรคอย่างนี้ด้วยสติอย่างนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือว่าอารมณ์มันสั้นลง เมื่อเราดูลมอยู่อย่างนี้สิ่งที่สั้นลงคืออะไร อันดับแรกก็คือองค์บริกรรมที่เรียกว่าพุทธที่เรียกว่าโธที่เรียกว่าเข้าหนอออกหนอ เริ่มหดหายไปเริ่มหมดไปจากความกังวล ไม่มีองค์ภาวนา เนี่ยตรงนี้จำให้ดีพระคุณเจ้าทั้งหลายญาติโยมทั้งหลาย บางคนบอกว่า ปฏิบัติมาเป็นสิบปีทำไมไม่สงบ บางท่านบอกว่าทำมานาน ทำไมจิตไม่เคยระงับ บางท่านบอกว่าไม่เคยเห็นจิตมันดับ เพราะอะไร เพราะเราไปผูกจิตไว้ ด้วยองค์บริกรรม ปริแปลว่าขอบเขต กัมมะแปลว่าการกระทำขอบเขตแห่งการกระทำพุทโธธัมโมสังโฆยุบหนอพองหนอนมะพะทะสัมมาอรหังอะไรอะไรก็แล้วแต่ เป็นเครื่องผูกจิตไม่ให้ลงไปสู่ความสงบ เป็นความวิตกเป็นความวิจารณ์ ที่ยังไม่จางคลายไปจากความรู้สึก จิตของพวกเราจึงสงบไม่ได้ จึงระงับไม่ได้ เหมือนกับนักโทษที่มีโซ่ตรวนติดเท้าอยู่ หาความอิสระภายในไม่ได้เดินไปไหนก็มีเสียง ฉันใดก็ฉันนั้น จิตที่ยังมีองค์บริกรรมเป็นเครื่องกังวลอยู่ ก็ย่อมไม่สงบเพราะมัวพะวง เข้าพุทธออกโธ เข้าธรรมออกโมอะไรก็แล้วแต่ จิตจึงสงบไม่ได้กี่วันก็เห็นแต่พุทธแต่โธ ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่มาโจมตีกันไม่ใช่มาว่ากรรมฐานนั้นดีไม่ดี แต่ความจริงมันเป็นอย่างนี้ เพราะธรรมชาติขององค์ฌาน ก็กล่าวไว้ว่า ฌานที่สองจะเกิดนั้น ย่อมไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร เสียงเป็นอุปสรรคต่อปฐมฌาน วิตกวิจารเป็นอุปสรรคต่อทุติยฌาน นี่เราไปเปิดดูตำราเล่มไหนก็เหมือนกัน พระไตรปิฎกทั้งสี่สิบห้าเล่มเมื่อกล่าวองค์ฌานกล่าวอย่างนี้หมด เราจึงเห็นได้ว่า ในฌานที่สองหรือสมาธิฐานที่สองนั้น จะไม่มีวิตกจะไม่มีวิจาร มีแต่เพียงสุข ปีติ เอกคตา นี่จึงเห็น ชัดว่าวิตกวิจารนั้นระงับ คำว่าวิตกเมื่อเราดูลมหายใจ คำว่าวิจาร เรารู้ชัดในลมหายใจ ถูกระงับออกไปก็เหลือแต่จิตที่เอิบอิ่มซาบซ่านสุขุมลุ่มลึก อยู่ในอารมณ์สั้นลงมา แต่ถามว่า ตรงนี้จิตสงบเต็มที่แล้วหรือยัง เมื่อมีคำถามก็ต้องตอบว่ายังไม่ใช่ใช่ความสงบ เป็นเพียงความสงบที่ลึกกว่า ปฐมฌานลงไปนิดหนึ่ง เพราะจิตไม่พะวงกับการบริกรรม
ไปนู่นถึงป่าอ้อยอยู่ข้างล่าง พระคุณเจ้าท่านใดที่ เข้าห้องน้ำก็ข้างล่างก็ได้นะครับ ไปสรงน้ำอยู่ข้างล่าง